ที่เรียนภาษาฝรั่งเศสก็เพราะว่ามีผัว เอ้ย มีแฟนเป็นคนฝรั่งเศสก็เลยต้องเรียนนะคะ แต่ตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่อยากจะเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสอะคือตอนที่รู้จักกับแฟนก็คือพูดภาษาอังกฤษ สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษ แต่พอเริ่มหนีตามผู้ชายไปอยู่กับแฟน ตอนนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ ที่เกาะช้าง พออยู่ด้วยกันได้สักพัก แฟนก็เริ่มสอนภาษาฝรั่งเศส แต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ พี่ตี๋ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานในภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ ภาษาอังกฤษยังแทบจะเอาตัวไม่รอดนะคะ พอเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศส ตอนนั้นก็เรียนกับแฟนนะคะ เขาก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งอะ แล้วก็สอน แล้วพี่ตี๋ก็เปิด YouTube ดูไปด้วย ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ จนวันหนึ่งแฟนก็ให้ไปเรียนที่สมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพ ตอนนั้นลงทุนแบบนั่งรถลงเรือเดินทางไปเรียนที่กรุงเทพเลยนะคะ คือต้องไปพักที่เหมือนเราไปเหมือนเราเป็นนักเรียนประจำอ่ะ คือเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วเสาร์อาทิตย์ก็กลับที่เกาะช้าง คิดดูนะคะ <laughs> คือเริ่มเรียนที่สมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพอ่ะ ก็เรียนกับคุณครูที่เป็นคนฝรั่งเศส แต่มันก็ไม่เข้าใจอ่ะ พอเรียนได้สักพักก็ต้องเข้าไปดูใน YouTube ที่เป็นคุณครูภาษาไทยนะคะ สมัยนั้นก็จะมีคุณครูแพรว คุณครูปัญโย ครูแตงโม ครูน้องขวัญ ครูต่างๆนะคะ ที่มีอะไรมีใน YouTube ก็สรรหาเรียน ก็คิดว่าเข้าใจไหม มันก็เข้าใจแต่ทำไมถึงนำไปใช้ไม่ได้อะ ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจนะคะ จนมาถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่เข้าใจ อ๋อ ก็เป็นเพราะว่า อันนี้ในความคิดส่วนตัวก็คือว่าเรียนไปงั้นๆน่ะ <laughs> <laughs> มันเหมือนโดนบังคับนะคะมันไม่มีเป้าหมายที่เป็น ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เป็นของตัวเองอ่ะคือ เราเรียนไปทำไมเหรออะไรเงี้ย หรือ เรียนไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองมั้งแบบนี้นะคะ พี่ตี๋เรียนจนถึง A2 อ่ะ ขนาดวันที่เรียนจบอ่ะยังทำข้อสอบไม่ผ่านเลยนะคะที่สมาคมฝรั่งเศสคือพี่ตี๋มีความเข้าใจว่า เวลาเราเรียน สมมติเราเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยอะอย่างเราเรียนอย่างพี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ย พอเรียนปุ๊บกลับมาเราจะต้องมีการทบทวน มีการ ทบทวนแล้วก็ ต้องมีครูที่คอยให้คำปรึกษา ถ้าย้อนกลับไปอะพี่ตี๋ พอจะนึกออกแล้วว่าพี่ตี๋ไปเรียน ที่สมาคมฝรั่งเศส เรียนเสร็จก็คือจบ อย่างสมมติ วันจันทร์เนี่ยพี่ตี๋เรียนในห้องตึ๊ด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 มีการบ้านทำ แล้วก็คือจบอะไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่มีการ after อะ after ก็คือไม่มีการนำมา กลับมาถามตัวเองว่าวันนี้เราเรียนอะไรแล้วเราเข้าใจไหมแล้วเราเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีการ สรุปอะ เขาเรียกว่า wrap up เนาะ wrap up ก็คือการสรุปว่าวันนี้เราเรียนแล้วเราได้อะไรแล้วเราจะเอาไปใช้ยังไงมันไม่มีการ สรุปแบบนี้นะคะ คือเรียนไปวันๆน่ะพูดง่ายๆคือเรียนไปวันๆไม่มีการนำมาทบทวนเพราะฉะนั้นพี่ตี๋เรียน A1 A2 ที่สมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพอ่ะคือครูเขาก็สอนดีนะคะแต่ทีนี้ เป็นเพราะว่าตัวพี่ตี๋เองไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าฉันจะต้องพูดให้ได้ ฉันจะต้องนำวิชาที่ฉันร่ำเรียนมาเนี่ยไปต่อยอดไม่มีคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเวลา พี่ตี๋เรียนจบปุ๊บ ก็เลยไม่สามารถที่จะ สื่อสารหรือนำไปใช้ได้พอเวลาจะพูดก็พูดผิดพูดถูกเนี่ยหรือเวลาจะพูดก็ไม่รู้จะเริ่มจะพูดยังไงพูดได้ก็ เรียกว่าพูดไม่ได้ดีกว่านะคะ เมื่อเรียนจบ ปุ๊บ พอถึงช่วงที่จะต้องมาประเทศฝรั่งเศสอ่ะ มันเลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ย เราจะไปฝรั่งเศสแล้วอะทำไมเราพูดไม่ได้อะทำยังไงดี เวลาผ่านตม.แล้วสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เขาถามเรา เราจะตอบได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความกังวลวิตกกังวลไปหมดเลยนะคะ แล้วเมื่อต้องมาใช้ชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสอะเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการต่างๆของภาครัฐบาลอะไม่ว่าจะเป็นการ เข้า รายงานตัวหรือการอบรมกับออฟฟี่อะไรเงี้ย ตอนนั้นพอพี่ตี๋มาที่ประเทศฝรั่งเศสพี่ตี๋ก็ได้ชั่วโมงเรียนนะคะได้ชั่วโมงเรียนกับออฟฟี่อ่ะ A1 100 ชั่วโมง A2 อีก100 ชั่วโมงเพราะว่า ก่อนที่จะไปรายงานตัวพี่ตี๋ก็มีการแบบซ้อม <laughs> มีการท่องอ่ะท่องจำ ว่าเอ๊ะถ้าเราไปรายงานตัวเขาจะถามอะไรพี่ตี๋ก็หาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเอ๊ะเราจะต้องเตรียมประโยคหรือคำพูดอะไรเวลาเราไปเจอเจ้าหน้าที่เงี้ยสมมติว่าเขาถามเราว่าทำไมคุณถึงมาประเทศฝรั่งเศสทำไมคุณ คำถามเหล่านี้พี่ตี๋ก็มีการเตรียมแต่พอไปถึงจริงๆอ่ะ อุ๊ยตายละทำไมไม่เห็นถามเหมือนที่เราท่องเลยอะไรเงี้ย แต่ก็พอที่จะ ได้เพราะฉะนั้นชั่วโมงในการที่พี่ตี๋ต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสกับโอฟี่ก็เลยได้น้อยความจริงอ่ะ พี่ตี๋อยากได้ชั่วโมงเยอะๆเพราะว่า จะได้ พี่ตี๋อยากเรียนนะคะพี่ตี๋อยากเรียนคือตอนนั้นเริ่มอยากเรียนละ แต่พอไปเรียนกับโอฟี่อ่ะ ก็ มันเหมือนอีกแล้วอ่ะก็คือว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเรียนแล้วทำไมเราสื่อสารได้ไม่คล่องอ่ะเราไม่ได้อะไรเงี้ย เป็นเพราะอะไรตอนนั้นพี่ตี๋ก็ยังไม่เข้าใจนะคะจนมาตอนนี้พี่ตี๋เริ่มเข้าใจละอ๋อ เดี๋ยวจะเล่าต่อไปคลิป <laughs> เดี๋ยวพี่ตี๋จะเล่าในคลิปต่อไปนะคะว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าตอนเนี้ยเป็นคลิปเล่าประสบการณ์เบื้องต้นดีกว่าว่า ทำไมถึงต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้ว มีความเป็นมายังไงนะคะเดี๋ยวกลัวคลิปจะยาวนะคะอยากจะขายเห็ดลมนะคะ <laughs> อยากจะเมาส์อยากจะ อู้นะคะถ้าเกิดว่าใคร มีคำถามอะไรหรืออยากรู้อะไรนะคะก็คอมเมนต์ถามพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะคลิปนี้เป็น เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นดีกว่าว่าทำไมถึงเรียนภาษาฝรั่งเศสเรียนแล้วมีความเป็นมายังไงกว่าจะ สื่อสาร พูด อ่านเขียนเนี่ยภาษาฝรั่งเศสได้นะคะเอาละค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ถามนะคะ และจะมาตอบมาเล่ามาเมาส์กันต่อในช่วงคลิปต่อไปค่ะ